จุดเริ่มต้นเกิดจากความรัก แต่ไม่ได้จบลงด้วยความรัก ตอนนั้นโนเนอยู่ปี2เราก็มีแฟนคนหนึ่งที่ชอบทำอะไรคล้ายๆกัน ชอบอะไรเหมือนๆกัน แล้ววันหนึ่งเราก็เลยได้ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจด้วยกัน ถ้ามาเรียนมอเกษตร ต้องมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะต้องขายของในงานเกษตรแฟร์ค่ะ ถึงแม้ว่าวันนั้นเราจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะขายอะไรกันดี แต่มันมีอย่างหนึ่งที่แฟนโนเนชอบมากๆ นั่นก็คือแซลมอนดองกุ้งดองค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าณตอนนั้นโนเนกินดิบไม่เป็นเลย แซลมอนสดกุ้งสดกินไม่ได้เลย แต่ด้วยความที่เรารักเขา อยากให้เขาได้กินฝีมือเรา ก็เลยเริ่มทำการหาสูตร หามาหลาย ๆ สูตร แล้วก็รวมกันมาเป็นสูตรสูตรหนึ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดในตอนนั้น แล้วตอนนั้นโนเนก็เลยลองเริ่มทำดูแล้วก็เอาให้แฟนชิมค่ะ แฟนเขาบอกว่ามันอร่อยมากเลยอะอร่อยกว่าทุกร้านที่เขาเคยกินมาก่อนหน้านี้อีก โนเนก็เลยตัดสินใจ โอเค งั้นขายแซลมอนดองกุ้งดองนี่แหละในงานเกษตรแฟร์ณวันนั้นโนเนมีต้นทุนอยู่แค่อย่างเดียวเลยค่ะ นั่นก็คือความสามารถในการทำอาหาร ส่วนแฟนโนเนเขาจะ support โนเนทั้งเรื่องของเงินทุน สถานที่รถขนของ แม้แต่น้ำมันแฟนก็เป็นคนเติมให้ แล้วเขาก็ยังมาเป็นคนขับรถให้ด้วย เกษตรแฟร์ปีนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆของเราสองคนค่ะ มีปัญหาเข้ามาให้แก้ทุกวัน แต่เราสองคนก็ผ่านกันมาได้ แต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่ทำให้เราสองคนต้องมานั่งคุยกัน ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนจะไปต่อหรือว่าพอกันแค่นี้ ณวันนั้นโนเนไม่ได้อยากเลิกกับแฟนเลย ไหนจะธุรกิจอีก เราจะทำต่อไหวไหม แต่สุดท้ายแล้วเราสองคนก็ตัดสินใจที่จะเลิกกันค่ะ สิ่งเดียวที่แฟนโนเนทิ้งไว้ให้ นั่นก็คือร้านมีมอน จากเดิมที่เราเคยทำมาด้วยกันนะคะแต่มันเหลือแค่โนเนคนเดียวแล้วที่ต้องทำมันต่อ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นทางตัน ไม่มีทางออก ไม่รู้จะทำต่อได้ไหมถ้าไม่มีเขา แต่ว่าก็มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ยื่นมือมาช่วยโนเนในวันนั้น จากเดิมที่เราเคยพึ่งแฟน ตอนนี้ก็มาพึ่งเพื่อนแทน จนเกษตรแฟร์ปีถัดมา พวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะร่วมทุนกันขายของในงานเกษตรแฟร์ค่ะ แต่ณวันนั้นประสบการณ์ในการทำธุรกิจของหนูยังน้อยมาก ไม่ได้มีความรู้ธุรกิจอะไรขนาดนั้น ตอนจบงานก็เลยแบ่งกำไรกันไม่ลงตัว แล้วก็ทะเลาะกัน สุดท้ายก็เลิกคบกันค่ะ อันนั้นมันก็เป็นจุดล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งของโนเน มันทำให้เราได้กลับมาทบทวนกับตัวเองว่าที่ผ่านมาเราต้องพึ่งคนอื่นตลอดเลย จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่มีคนคอยให้ความช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบาก มีคนคอย support เราตลอด แต่โนเนไม่ได้นึกถึงอีกมุมหนึ่งว่าเรากำลังเอาชีวิตของเราไปฝากไว้กับใคร เราต้องกลับมาพึ่งตัวเองบ้างแล้วแหละ จนเกษตรแฟร์ปีสุดท้าย ปีนี้เราก็เลยลุยคนเดียวเลย โนเนทำเองตั้งแต่การหาซัพพลายเออร์ ฝึกทำบัญชี ฝึกคนที่เราจ้างมาในการแล่แซลมอน เราต้องสอนเขาเองทุกอย่าง เราต้องรู้ทุกขั้นตอนในร้าน ซึ่งเราก็สามารถผ่านมันมาได้ จากเดิมที่เราคิดว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนเราจะทำได้จริงๆหรอ เราก็มาเปลี่ยนความคิดว่าเราไม่มีคนช่วย เราก็จ้างคนมาช่วยดิ ถ้าเราไม่มีรถเราจะขนของไปขายยังไง ถ้าเราไม่มีรถเราก็เรียกรถผ่านแอปสิ ทุกคนจะเห็นว่าปัญหาทุกอย่างมันสามารถแก้ได้ด้วยตัวเราเอง ถ้าวันนั้นโนเนตัดสินใจที่จะทิ้งร้านแซลมอนไป ในวันที่เลิกกับแฟน ในวันที่ทะเลาะกับเพื่อน มันก็คงไม่มีร้านมีมอนที่ทุกคนรู้จักกันในวันนี้ค่ะ สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกทุกคนนะคะ อย่ารอที่จะได้รับความช่วยเหลือจากใคร คนที่เราจะสามารถพึ่งพาได้ดีที่สุด นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ ขอบคุณค่ะ